ทุเรียนนะครับ ทุเรียนออกดอกแล้วเยอะเลยนะครับ แต่ จะติดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ ทำท่าเหมือนมีลูก แต่ดูมัน ไม่เต่งไม่ตึงเลย ทุเรียน5 ปี 6 ปีตอนนี้น่าจะ6 ปีแล้วนะครับ ออกดอกปีที่แล้วก็ออกแต่ไม่ติดลูก ปีนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า ดอกเยอะอยู่ ที่ออกดอกแล้วก็ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ ที่ปลูกปีแรก สาเหตุที่ไม่ค่อยออกดอกนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำไม่พอ คือไม่มีคนดูแล พ่อกับแม่ก็รดน้ำไม่ไหวนะครับ4 วัน 5 วันค่อยรดครั้งหนึ่ง ฝนก็ไม่ค่อยตก น้องก็ยุ่ง ก็เลยตามสภาพ ปล่อยส่วนใหญ่ก็ ดูแลห่างๆนะครับ ดูแลห่างๆ ต้นนี้เป็นก้านยาวก้านยาว ดูสิเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้น่าเสียดายมากเนี่ย ตัวนี้ มีเชื้อราลงนะครับ แล้ว น้องเอา มีดมาขูด เชื้อราออกแล้วปูนขาวทา นี่ขูดเยอะไปหน่อยเพราะเชื้อรามันกินลงไปลึก พอขูดเยอะไปแล้วเนี่ย ลมพอถูกโดนลมเนี่ย ลำต้นก็ฉีก คงต้องตัดทำใจตัด ตรงนี้ให้แตกขึ้นใหม่ ตัด น่าเสียดายโตแล้ว ฉีก เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้ให้มัน ยังไง ถ้ามันโตมากกว่านี้ข้างบนหนักมัน ก็ต้องฉีกโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ คงไม่ไหวคงต้องตัดให้แตกขึ้นใหม่ดีกว่าเพราะว่ายังเหลือข้างล่าง 3-4 กิ่งนะครับไม่ตาย น้ำไม่พอ ทุเรียนเนี่ยขาดน้ำไม่ได้นะครับขาดน้ำไม่ได้ไม่ชอบแฉะแต่ว่าขาดน้ำไม่ได้ ต้นนี้ดูสิต้นนี้จะรอดไหมเนี่ย กิ่งดูกิ่ง กิ่งตลกมากเลย ลำต้นก็ ชราลงนะครับ เอามีด ถากแล้วก็ทาปูนแดง เออตายแล้วตายแล้ว คนดูแลก็ ยุ่งลำบาก
โอเค ต้นมันโตมาก ตรงมือ นั่นแหละ เลือกกิ่งใหญ่ๆไว้กิ่งใดกิ่งน้อยๆเอาออก เออกิ่งน้อยๆกิ่งแขนงเอาออก อย่าให้กิ่งอะไรมันชิดกันเฮาก็บ่เอานะ เฮาเลือกกิ่งงามๆไว้ ปีที่แล้วลงแต่งแล้วครั้งหนึ่งให้มันขึ้นอีก ด้านนี้กิ่งน้อยๆเออออกเลยเอามันจะแย่งอาหารกัน อย่าออกหมดได้อล่ะ <laughs> จงไว้นะ เหยียบมันสิหักบ่โย เหยียบง่ายใหญ่มันสิหักบ่ เออเพราะว่ามันต้องขึ้นไปอีกนะ ไอ้โยบอลน่ะ ไอ้ นั่นก็เอาออก แม่ บ่ไอ้ที่มันแตกก็กิ่งแขนงเที่ยนึงอ่ะ ข้างเทิงนิดนึงเออนั่นแหละ กิ่งนั่นก็เอาออก จังซี่ก็เอาออกนี่ว่า ให้มันเหลือแต่กิ่งเมนกิ่งหลัก ข้างๆนี่เอาออก เออนี่คือกัน ลองให้ออกแต่ว่าดอกมันจะเผาออกเผื่อมันติด นี่ไล่มานำกิ่งนี่นำ เออเอาออกอ่ะ ให้มันเหลือกิ่งเมน
มาเอา มาเอาตัว
อันนี้ไล่ลงมานำ
อันนี้
เออ เอาละ เขาบ่ ข้างบนนี่นั่นเอาละ นี่กิ่งนี่ นี่ออกเลยนะ เอาเงามันได้เลยเออ กิ่งหนาโย่นั่นแหละมันน้อย บัดนี้ยังเทิง เออออก นะบอลจริงมันจุ่มกันอยู่นะ เออ ข้างเทิงจังใดสิถึง ข้างบน เป็นตาหักบ่ จริงจริงบ่หมั่นบันไดเด้
ลองดู หักก็ถือว่าแต่งจริง
เหยียบเงาๆมัน โหลำบาก กิ่งกันหน่อยกิ่งแขนงเอาออกเลย ไก่กันหลายก็เอาออก เอาละโย เออ ลงมาได้เลยบัดนี้ โอเค ตอนนี้ตัดแล้วนะครับ ใจสลายมากแต่ก็ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจไม่เป็นไร อีกไม่นานก็แตกขึ้นใหม่ ทาปูนแดงให้กันเชื้อรา จำเป็นต้องตัดเพราะว่าต้นฉีก ต้นฉีก โอ้ยดูสิ งามแล้วต้องทำใจ เหลือแต่ตอกับสามกิ่ง อีกไม่เกินปีก็ขึ้น ใหม่ โอเคครับสวัสดีครับ